อ่ะมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับว่าแล้วถ้าเป็น iPad mini เจ็ด แล้วก็ตัวของ Air เจ็ด เอ็ม ทรี นะครับจะเปิดได้สูงสุดกี่แอปเนาะ นี่เลยครับ นี่คือ Air เจ็ด สิบเอ็ด นิ้วนะ เดี๋ยวไปลองดูแล้วกัน อันนี้คือเปิดรอไปเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา อุ้ยมีกระตุก เนาะ มันนับแล้วกันว่าเปิดได้สักกี่จอ โอ้โหโอ้โหเยอะเลยว่ะ มาลองนับดูนะครับ โอ้โหแบบใช้งานไม่ได้เลยทุกคน แล้วเอาบอกตรงนะครับ เปิดเยอะขนาดนี้กระตุกนะครับ อ่ะหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เอ๊ะ นับเป็นไงวะ สิบสี่ หน้าทุกคน โอ้โห เยอะอยู่นะ คือถึงแม้ว่าจะเปิดได้เยอะจริงๆนะครับ แต่มันก็ใช้งานไม่ได้เพราะหนึ่งคือถ้าเปิดเยอะเกินแท็บเนี่ยมันจะทับกันมากๆนะครับ แล้วก็กระตุกด้วยเนาะอาโดนนี่คือมินิเจ็ดนะครับ ก็หน้าจอ แปดจุดสาม นะครับ ถ้าอัปเดต iPad OS ยี่สิบหก แล้วก็เปิดได้หลายหน้าจอเหมือนกันเนาะ จอมันเล็กทุกคน ถ้าจะเปิดเท่ากับ Air เจ็ด สิบเอ็ด นิ้วเนี่ยบอกเลยว่ายากครับ ยากมากๆ น่าได้ดีสุดก็ประมาณสัก สี่ห้า แอปก็ใช้งานได้โอเคแล้วครับ อ่ะถ้าใครอยากได้นะครับ ตี๋อาร์มปักให้ สอง ตัวแล้วเนาะระหว่าง Air เจ็ด เอ็ม ทรี นะครับ สิบเอ็ด นิ้วกับ Mini เจ็ด ก็ลองเลือกดูด้วยกัน แต่ถ้าอยากยาวๆคุ้มๆนะแนะนำว่าเอา Air เจ็ด ดีกว่านะครับ